จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะจ้าจ้ามื้อนี้เฮาว่าสิขึ้นไป ซองเบิงสามพ่อลูกจกยางจ้าป่านนี้จกสิได้จักสอบแล้วบุจ้า ป้าจ้าเฮาสิพาขึ้นไปซองเบิงจ้า เพราะว่าเพิ่นขึ้นไปก่อนแล้วค่ะ ป้าจ้า จ้าเฮาก็ได้ขึ้นมาฮอดไฮ่แล้วเด้อจ้าไปเบิ่งกันอาจารย์สามพ่อลูกนี่จกยางได้จักสอบไปจ้านี่
คือไรแท้
ได้จักสอบแล้วพ่อใหญ่กา
โอ้ยเอาไป
<laughs> เจ้าคือได้ยัดพ่อใหญ่
โอ้ย
ฮะเจ้าอยากยัดบ่
ว้า งานจำได้
เจ้ายัดได้จักสอบแล้วนั่น
สาม
<laughs> สามมาที่สอบที่สามท่านนี่เต็มอยู่กับว่าสามนะโอ้ สองกับว่า
สอง
เจ้ายัดเป็นอยู่ติเจ้าคือได้ยัด
แต่เงินสี่ดิ ครับ
เทก่อนเดี๋ยวเป็นไร ต่อไปต่อต่อเทียบ
ยุ่งก็หลายหลายจ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ป่ายาง มื้อนี้พากันมาจกยางจ้า
ยาง ยางครับผมยาง เก็บคนไหน บ่เก็บผมเงี้ยซื้อเราต้องการเนอะ รุ่นแต่ว่า ยางตกหลายหนัก หนักหนักแน่ครับ เก็บยางช่วยกันเลยพี่น้องเลย เห็นบ่
มันแกนพ่อน้อยบ่อนยางเฮา
แกนอยู่
บ่แล้วแล้วแหละอยู่ติ
บ่ แกนอยู่นี่ล่ะ ปานก้อนฟุตบอล
โอ้ยยุง ใครอยู่มันเด่นปีนสุโปมันจกง่ายค่อยลอยออก
หาขูดหาเก่าต้นไม้กินนี่น้ำมันนี่แหละ ติดหลายกัน กินได้ไม่ยังถือว่าติดโคน โอเค เตรียมหัวเสียไม่อยากมาเก็บไอ้เตรียม
อือ
ครับ เตรียมเหม็นไม่อยากมาเก็บ
แม่นอยู่แต่พ่อเพิ่นอยากยัดแหละ อัน
ว่ามันเหม็น
เพิ่นบ่อยากมาเก็บเพิ่นเหม็นเพิ่นเลยไปยัดแล้วเพิ่นบัดนี้คือเที่ยพอยัดน่ะ
โอกาสเคยเอา
เท่าไรก็ค่าแรงผู้ละห้าสิบบาทติ
อืม
ค่าจกยางน่ะ <laughs> ให้ร้อยหนึ่งบ่เอาเอาอั่นหาหกสิบบาทติ
สงสารกันเอา
สงกรานต์ก็ยังเอาว่าซั่น เจ้าญาติเป็นอยู่ติมันก็เป็นจั่งซั้น
โอ้โห
<laughs> บ่รู้ติ <laughs>
ไก่หมด
ได้ยัดลงโลด ไผบอกเจ้าบ่ไปจก เจ้าอยากยัดเจ้าก็ยัดตั่ว ยุงก็หลายคักยุงก็เลยโอ้ย เฮาได้จักมีดปากกาได้หามีดอยู่เดะเนาะ พอบ่ พออยู่เดะเนาะ
อืม
รึเราได้ห้ารึหกมีดรึ
มีด
หก
อืมหกมีดกว่า หกเจ็ดมีดแหละ หกเจ็ดมีด
หกมีดครึ่งวะเนี่ย ทางนี้ได้มีดที่หกครึ่ง ทางพุ่นได้เจ็ดอยู่ จะไปบีบออกใส่โลด ฝนก็บ่ตกให้ยางได้กินน้ำเลยเนาะ
ดูมันจมอยู่พุ่น หนักหนักบ่นอน ปลูกมากรีดยางข้านคือหยัง ก็สิลูกได้
มันยามจกจากได้หลายๆติ
อืมงานจกอยากได้หลาย
มันยามหยอดแม่ใส่มาหยอด ค้านๆติ อันทุเที่ยวอันเพิ่นเป็นผู้จกเด้อจ้าพ่อเพิ่นเป็นผู้ยัดบัดนี้เที่ยวนี้เพิ่นอยากยัดเพิ่นก็เลยให้พ่อเพิ่นจก
อยากได้หลาย ได้หลาย
ยางหกเจ็ดเมตรนี่แหละจ้า
บ่กล้ายัดหมด
โอ้แสดงว่างวดนี้เจ้ายัดแล้วอีหลีเห็นบ่พ่อใหญ่กะ โอ้ได้จักสอบแล้วนี่
เก่งแท้
ใส่หกสอบที่หกยัดอยู่นั่นติ อันเฮาก็ได้จกยางแล้วล่ะจ้าได้ สิแม่นได้หกสอบแล้วจ้า
ไป
เพราะว่ายางเฮาก็บ่หลายดอกจ้าถูกมีดละสอบจ้า
อืม เอ๊ะดิ เอาเดี๋ยว ไปล้างให้
โอ้ยเพิ่นยัดแล้วอีหลีไว้งวดนี้
เก็บไม้ออกก่อน เต็มแล้วเบิดไปแล้ว เอาเอาให้มันเบิดก่อน
แม่นยัดเต็มบ่แต่ละจักสอบแต่ละสอบนี่ อีได้ฮอดหกเนาะยัดเต็มบ่เนาะ
บรรลุสอบละหาสิบโล
แ
เอาแล้วไป
แม่นบ่เนาะ อยากยัดก็ต้องยัดให้มันแล้วติ
อืมเขาบอกอย่างยัด
โอ้ยแล้วหกสอบเลยเว้ยเพิ่น
ค่าค่าแรงยัดกับค่าเก็บคนละอย่างเลยราคา
ยัดถือก้อยแม่นบ่นี่
ยัดถือคอ
บ่น่ายัดเลยติกะ
ยัดใจสอบถือก็เก็บได้
บ่ได้ย่างเมียติ
บ่ได้ย่างเมื่อยไหม
อืมบาดนี้ได้หน่อยก็อายแล้วบาดนี้
แล้วเบื่อ
เอา
ยัง
เอา ตำลง โอเค
ได้หน่อยก็อายแล้วบัดนี้อยากมายัดหลาย
เฮ้ย ไม่ได้
เบิดบ่ล่ะ
เดี๋ยว
เบิดพอดีติ
อืม
สอบที่หก
เอาไปนี่ เอาเสียกมามัด
โอ้เฮียแล้วก้อนนึงสิ
เสียกเบิดแล้วบ่แม่
แม่เอามาหกอันดิล่ะ
เอา
โอ้พอดีแต่ว่าถุงก็พอดีแม่เอามาหกถุง
มันถูกกระต่ายปะ
มันมัดบ่ได้แต่บ่
อืม จับเขาได้ เอามาจับไหม มัด
ห่วยห่วย
หันปูมัดได้ปะ บอกเห็นบนเรียบร้อยหนาที
หาอนุมัติติ
อ้า
มันหนาทีของผู้ยัดได้มัดถุง เอาจับไว้ มีให้ผู้เก็บได้มามัดให้แบ่งกันนะ
อืม
ได้หน่อยเห็นว่าแบ่งติกะ
อืม
เอาเสียงไหม เด้ เอา มัด เดี๋ยวไป
ไปวันนี้แล้วแล้ว จ้าเฮาอั่นกระจกยางแล้วล่ะจ้าสิได้เอายางไปลงร้านนะจ้าบัดนี้ จ้าเฮาก็ไปจกยางได้ลงมาหน้าแล้วเด้อจ้าบัดนี้ จ้าคลิปนี้เฮาก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก็นะจ้าเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะค่ะขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานะเด้อจ้า ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามน้ำจ้า มื้อนี้เฮาก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บาย